ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายโนบิตะได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ ทนายโนบิได้ชี้แจงเหตุผล 3 ข้อที่ได้ยุติบทบาทการทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับลุงพลคือ 1. หมดกำลังใจเนื่องจากบรรดา FC ลุงพลเข้ามาด่าว่าและใส่ความว่าเป็นนกสองหัวเป็นคนไม่ดีเข้ามาหาลุงพลมาสืบความลับไปให้หมอปลาและอื่นๆจนเกิดความท้อใจและเสียใจ 2. หลังจากที่ลุงพลได้เกิดความไม่เข้าใจกับหมอปลาก็ส่งผลให้ความไว้วางใจและความเชื่อใจระหว่างลุงพลกับทนายความเกิดความห่างเหินขึ้นมีช่องว่างจนเกิดการทำงานเกิดความลำบาก การติดต่อการประสานงานกันเริ่มลดลง 3. ลุงพลเพิกเฉยและไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำที่หวังดีในประเด็นเครื่องดักฟังเพราะทนายโนบิให้ความเห็นว่าเรื่องดังกล่าวควรจะสอบถามข้อเท็จจริงก่อนว่าเป็นของใครกันแน่หรือไม่เช่นนั้นก็ให้เดินทางไปเปิดใจคุยกันกับหมอปลาพี่น้ำฟ้าเป็นการส่วนตัว 4 คนที่จังหวัดเพชรบุรีจะได้ตัดความเคลือบแคลงสงสัยในใจ และจะได้กลับมารักสามัคคีกันเหมือนเดิมเพราะพายุลูกใหญ่กำลังจะมาศึกนอกก็มาเราจะทะเลาะกันไม่ได้แต่ลุงกลับไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำดังกล่าวและกลับนำเรื่องดังกล่าวมานำเสนอผ่านสื่อและยูทูบเบอร์ทำให้ปัญหายิ่งเกิดความบานปลายเกิดความขัดแย้งและทำให้หมอปลาและพี่น้ำฟ้าตกเป็นผู้ต้องสงสัยของสังคมว่าเหตุใดจึงทำเช่นนั้น ทั้งที่ ยังไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงใดๆอย่างรอบคอบด้วยเหตุผลข้างต้น3ประการจึงทำให้ผมขอยุติบทบาทการเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายให้กับลุงพลจึงเรียนมาเพื่อทราบขออภัยหากทำให้หลายๆท่านต้องผิดหวังทนายโนบิ 13 มกราคม 2564 ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าทนายโนบิตะทำดีที่สุดแล้วถอยออกมาคือโชคดีค่ะปล่อยให้เขาเป็นไปตามกรรมที่ก่อไว้ค่ะถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะคุณทนายเดินหน้าทำดีต่อไปและตั้งมั่นอยู่ ในทางสายกลางขอสนับสนุนคนดีอย่างทนายโนบิตะค่ะถัดมานะครับบอกว่าลุงป้าได้มีเวลาบ้างเปล่าก็ไม่รู้น่ะเฟซก็ได้ดูบ้างหรือเปล่าแกก็เหนื่อยกับงานเยอะแยะขอโทษนะถ้าไม่ถูกใจใครในความคิดเรานะถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้คุณทนายนะคะสู้ต่อไปคนดีๆยังรอให้เราช่วยเหลืออยู่ค่ะถัดมานะครับบอกว่า สมเป็นทนาย ดูมีความละเอียดรอบคอบทำงานมีขั้นมีตอน การพูดการเขียน การเรียบเรียงเนื้อหาดูเป็นระบบ แม้แต่อุปกรณ์ ฉากการเตรียมการดูดีมีความน่าเชื่อถือ บ่งบอกถึงลักษณะการทำงานที่ดีของทนาย น่าเสียดายแทนบางคนที่หมดวาสนาได้คนดีไว้ช่วยเหลือ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพลเจอคนสอดแนม ลุงพลสั่งถอดกล้องรอบบ้านผวา เจอดักฟัง หมอปลาฉุน ถูกโยง ลั่น ไม่ขอเหยียบกกอก ทีมข่าวเดินทางลงพื้นที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร ได้พบกับนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ลุงเขยของน้องชมพู่ กล่าวว่ากรณีเมื่อเดือนที่ผ่านมามีการเผยแพร่คลิปของลุงพลเตะกล่อง ซึ่งก็มีการเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลว่าตนนั้นเปลี่ยนมีนิสัยรุนแรง ซึ่งสาเหตุก็เนื่องจากก่อนหน้านั้นบังเอิญไปเจอเครื่องดักฟังอยู่ในรถ อยู่บริเวณคอนโซลหน้าเกียร์ ตนมองว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดสิทธิ์อย่างรุนแรง จึงเกิดอารมณ์โมโหและเตะกล่องดังกล่าว ลุงพลยังกล่าวว่า หากตอนนั้นเจ้าของเครื่องอยู่ใกล้ๆ ผมก็คงไม่เตะกล่อง แต่คงเตะเจ้าของเครื่องไปแล้ว ดังนั้นใครรู้ตัวว่าเป็นเจ้าของเครื่องดักฟัง ก็ขอให้แสดงตัวและออกมาชี้แจงว่าใส่เพราะอะไร มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร เหตุใดจึงไม่บอกกันว่านำเครื่องแบบนี้มาใส่รถผม ส่วนกรณีที่หมอปลาให้สัมภาษณ์เรื่องกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งให้ฟรีที่บ้านของลุงพลด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่กลับคิดว่าติดตั้งเพื่อจับผิดลุงพล ลุงพลกล่าวว่าเรื่องกล้องวงจรปิดหมอปลาติดตั้งให้เพราะความเป็นห่วง เนื่องจากตอนนั้นคดียังวุ่นวาย กลัวว่าจะมีผู้ไม่หวังดี แอบนำอะไรบางอย่างเข้ามาไว้ในบ้าน ตนก็เข้าใจหมอปลาเป็นอย่างดี แต่สาเหตุที่ถอดออกทั้งหมด เพราะยังไม่ได้เปลี่ยนรหัส Wi-Fi อีกทั้งกล้องดังกล่าวสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้ ตนก็ไม่ทราบว่านอกจากตนแล้วมีใครดูบ้าง จึงถอดออกเพื่อความสบายใจ ไม่เกี่ยวกับการระแวงหมอปลา ทีมข่าวเดินทางไปพูดคุยกับนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน ป้าแตนกล่าวถึงกรณีที่เครื่องดักฟังอยู่ในรถว่า เดือนที่แล้วตนสังเกตเห็นวัตถุแปลกๆอยู่ในรถ วางอยู่บริเวณคอนโซลหน้าเกียร์ โดยเครื่องดังกล่าวมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีดำขนาดความยาว 7.5 เซนติเมตร กว้าง 4 เซนติเมตร หนา 2 เซนติเมตร และภายในมีซิมการ์ดโทรศัพท์อยู่ 1 ซิม แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเพราะคิดว่าคงเป็นอุปกรณ์ที่แถมมากับรถแต่ด้วยความอยากรู้จึงนำไปถามยูทูบเบอร์ที่อยู่รอบๆบ้านก็ทราบว่าเป็นเครื่องจับตำแหน่ง GPS ซึ่งถ้าโทรเข้าโทรออกก็จะสามารถดักฟังได้ลุงพลบังเอิญมาได้ยินพอดีก็เลยเกิดความโมโหและเตะกล่องดังกล่าว ป้าแตนระบุอีกว่าการนำเครื่องดักฟังมาไว้ในรถมองได้2ประเด็นโดยประเด็นแรกนั้นเจ้าของเครื่องอาจจะหวังดีกลัวว่าจะมีคนมาทำอันตรายลุงกับป้าจะได้ทราบตำแหน่งว่าที่ไหนแต่สิ่งที่ทำให้ป้าแตนข้องใจคือเหตุใดไม่บอกกันล่วงหน้าจึงอยากถามไปถึงเจ้าของเครื่องว่า ไว้ใจกันทำไมถึงต้องดักฟังประกอบกับช่วงเวลาที่เจอเครื่องดักฟังเป็นช่วงเวลาที่เป็นเรื่องเป็นราวจึงเสียความรู้สึกเป็นอย่างมาก แต่ก็เก็บความรู้สึกมานานและไม่ได้บอกสื่อป้าแตนยังกล่าวอีกว่านอกจากคนในหมู่บ้านกกอกและนอกจากญาติพี่น้องยังมีคนอีก4คนที่ป้าแตนรู้สึกว่าเขาดีกับเราจริงๆคือคุณมิ้นกับคุณแชมป์ผู้ที่มาสร้างบ้านให้และหมอปลาน้ำฟ้า ที่คอยช่วยเหลือมาโดยตลอดซึ่งเรายังรักเหมือนเดิมหวังว่าสักวันเขาคงเข้าใจ ส่วนกรณีที่หมอปลาบอกว่าการกระทำกับคำพูดของ ลุงพลนั้นย้อนแย้งกันลุงพลกล่าวว่าผมอยากถามหมอปลาเหมือนกันว่าที่ผ่านมาหมอปลาจริงใจกับผมหรือไม่ซึ่งผมมองว่านอกจากคนที่มาสร้างบ้านให้ผมแล้วก็ยังมีหมอปลากับคุณน้ำฟ้าที่จริงใจกับผมมากที่สุด ทำทุกอย่างให้ผมด้วยใจไม่เหมือนบางคนที่มาเกาะกระแส ดังนั้นครั้งนี้ขอเป็นครั้งสุดท้ายที่จะคุยเรื่องของหมอปลากับคุณน้ำฟ้าเพราะผมไม่เอาผู้ที่มีพระคุณต่อผมมาพูดผ่านสื่ออีกแล้วซึ่งหลังจากนี้ขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าหมอปลากับคุณน้ำฟ้าจะยังช่วยเรื่องคดีต่ออีกหรือไม่แต่อยากบอกว่าตนยังรักเคารพหมอปลาและคุณน้ำฟ้าเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยืนยันว่ายังเป็น นายชัยพลวิภาคนเดิมไม่ได้ดังแล้วลืมตัว ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ทนายโนบิตะได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพผ่านทาง Facebook ที่ชื่อว่าโนบิตะรอเยอร์ซึ่งเป็นการโพสต์พร้อมกับรูปภาพของเครื่องดักฟังหรือเครื่อง GPS ที่มีในรูปแบบของซิมการ์ด โดยข้อความของทนายโนบิได้โพสต์ไว้ดังนี้ฮั่นแน่รู้แล้วนะซื้อที่ไหนซื้อเมื่อไหร่รุ่นอะไรจะรับสารภาพไหมหรือจะให้เอาทั้งหมดมาเปิดเผยรอแป๊บนะกำลังตรวจสอบซิมการ์ดโนบิตะโรเยอร์ ซึ่งภาพดังกล่าวนะครับจะมี รูปภาพที่เป็นอุปกรณ์ GPS นะครับที่เป็นซิมการ์ดหากโทรเข้าไปในซิมการ์ดนั้นนะครับก็จะเป็นการดักฟังระยะไกลได้นะครับ โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าจัดให้หนักเลย บอกหมอปลาให้แจ้งความเลยนะเอาผิดเลยทำให้เสียชื่อเสียงมันเลวจริงๆถัดมานะครับบอกว่าเขาไม่ได้ว่าหมอปลาเลยถัดมานะครับบอกว่าไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ความหมายชัดเจนค่ะถัดมานะครับบอกว่าป้าให้สัมภาษณ์ดูยังน่ะพูดไปถึงกล้องวงจรแน่ถัดมานะครับบอกว่า รอดูอยู่นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ทนายโนบิจ้าถัดมานะครับบอกว่าเอาให้มันหลังหักเลยนะงูตัวนี้น่ะถัดมานะครับบอกว่าพิสูจน์ให้ชัดเจนจะได้รู้ไปเลยว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จเป็นกำลังใจให้ทนายโนบิตะนะคะถัดมานะครับบอกว่าจัดให้หนักเลยค่ะจงใจจะให้ท่านหมอปลาคุณน้ำฟ้าเสียชื่อเสียงและให้คนอื่นเข้าใจผิดมาว่าจัดไปเลยค่ะคุณทนายสู้ๆค่ะถัดมานะครับบอกว่าอย่าปล่อยให้เรื่องนี้เงียบนะคะสงสารผู้คิดดีทำดีแล้วโดนถูกกล่าวหาให้เสียชื่อเสียงถัดมานะครับบอกว่าอ้าวอย่างนี้เขาเรียกว่าจัดฉากนะสิ เล่นอะไรไม่เล่นนะมาเล่นกับคนมีความรู้ คุณทนายจัดไปค่ะถัดมานะครับบอกว่าทนายโนบิตะสู้ๆนะคะสู้ๆให้กับหมอปลาค่ะสงสารหมอปลาน่ะ ทำดีแล้วทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้เอากำลังใจไปช่วยนะคะถัดมานะครับบอกว่าจัดให้หนัก เอาให้แบบแก้ตัวไม่ได้เลยนะคะสู้ๆค่ะคุณทนายถัดมานะครับบอกว่าถ้ารู้แล้วว่าลงทะเบียนไปชื่อใครจัดให้มันหนักๆเลยนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า มันหาเรื่องหมอปลาได้ทุกวันน่ะทีมหมอปลาค่ะสู้ๆนะคะคุณทนายถัดมานะครับบอกว่าจัดไปค่ะคุณทนายไม่ใช่คิดว่าจะทำอะไรก็ทำได้นะมันง่ายไปหรือเปล่าถัดมานะครับบอกว่าไม่แตะกล่องนะครับรอบนี้น่ะเขาจะเตะคนนะ ถ้ารู้ว่าเป็นของใครน่ะ เขาให้สัมภาษณ์ช่องดังหนึ่งช่องน่ะมีคนกล่าวไว้ถัดมานะครับบอกว่าเพราะความไม่สงบเสงี่ยมเจียมบอดี้ความเงิบบังเกิดสารภาพมาซะดีๆเวลดัน ค่ะคุณน้องทนายเอาให้ถึงที่สุดนะคะถัดมานะครับบอกว่า เอามาเปิดเผยเลยดีกว่าค่ะคนที่ชอบด่าหมอปลาจะได้รู้ความจริงค่ะถัดมานะครับบอกว่าที่สำคัญเครื่องดักฟังตัวนี้เป็นระบบชาร์จไฟเก็บไฟได้ 3-7 วันมีแต่คนใกล้ๆเท่านั้นแหละที่สามารถถอดออกมาชาร์จได้นะงานงอกละคราวนี้